สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ อัปเดตความคืบหน้า รถไถฟอร์ดนะครับ คันนี้เป็น 7610 นะฮะเทอร์โบ เกียร์กลาง 8x2 รถเช็คร้อยจากทางร้านเราครับ เอกสารเลขทะเบียนพร้อมนะฮะคันนี้เป็นงานสั่งจองนะฮะ จากลูกค้าจังหวัดสกลนครนะครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะฮะ สวัสดีช่าง test ระบบแอร์7740นะฮะ มาเข้าต่อนะฮะเข้าเรื่องต่อคันนี้เช็คใหม่ทั้งคันนะครับยางใหม่สีใหม่ ครับอุปกรณ์ติดรถเป็นดันหน้าผ่าน7นะครับ นี่ครับ อันนี้กำลัง test ระบบไฟนะฮะหลังจากที่เดินสายไฟเสร็จ นะครับเดินสายไฟใหม่ทั้งคันนะครับ รถ test ระบบ ดูความเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้งานออกมาแล้วประมาณ 90% นะครับเหลือเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อย นะฮะ สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบรถไถฟอร์ดเช็คสภาพจากทางร้านเรานะครับสามารถติดต่อสอบถามสั่งจองได้นะฮะ คันนี้จบไปในราคา 700,000 บาทนะครับเช็ค 100% รับประกันคุณภาพ 30 วันเครื่องเกียร์และไฮดรอลิกนะฮะ ปั๊มเข่าใหม่แพ็ควาล์วใหม่ ทุกคันนะครับ ระบบสายไฟเดินใหม่ระบบ PTO ทำงานได้ นะครับ ยางใหม่ ครับผม ระบบสีทำใหม่ ครับเครื่องยนต์นี่ฟิตใหม่นะครับปั๊มเชื้อเพลิงเช็คใหม่ด้วย นะฮะ สำหรับคันนี้เป็น76นะฮะ7610ก็จะมีเทอร์โบในตัวเลย ครับ ฟังเสียงดูครับ นะฮะเร้าใจครับแรงแน่นอน ครับผม 0810076640 นะครับเบอร์โทรศัพท์สามารถสอบถาม ได้นะครับว่าชอบรุ่นไหนนะครับ ทางร้านเราสามารถจัดให้ได้ครับ เพลาเดียวหรือสองเพลานะครับ ครับ อันนี้กรองอากาศตั้งข้างนะครับ คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ขอบพระคุณนะฮะสำหรับการติดตามและรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ